จะเป็นอย่างไรหากสถานที่ที่ยากที่สุดในการอยู่อาศัย ไม่ใช่ดินแดนรกร้างที่ถูกทิ้งร้าง แต่เป็นมหานครที่ผู้คนหลายล้านตื่นขึ้นมาทุกวัน จากท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยก๊าซพิษ สู่ท้องถนนที่ความหวาดกลัวครอบงำ ฝันร้ายในเมืองเหล่านี้เป็นจริง และกำลังแพร่ระบาดมากขึ้นเรื่อยๆ ในตอนนี้ ฟีนิกซ์จะพาคุณไปยัง 10 เมืองที่ทดสอบขีดจำกัดของมนุษยชาติ บางเมืองพ่ายแพ้ในสงคราม บางเมืองพ่ายแพ้ในคอร์รัปชัน แต่ละเมืองตั้งคำถามว่า คุณจะอยู่รอดในที่แห่งนี้ได้สักวันหรือไม่ อันดับที่ 1 ฮานอย ประเทศเวียดนาม บางเมืองหายใจเป็นจังหวะ บางเมืองก็หายใจไม่ออก นี่คือฮานอย เมืองหลวงเก่าแก่นับพันปีของเวียดนาม ที่ซึ่งอดีตและปัจจุบันปะทะกันด้วยเสียง ความร้อนและความเคลื่อนไหวที่ไม่หยุดหย่อน ที่ซึ่งวัดวาอารามโบราณตั้งอยู่ท่ามกลางความโกลาหลของแสงไฟ และที่ซึ่งแม้แต่การข้ามทางม้าลายก็รู้สึกเหมือนการเสี่ยงโชค การก้าวเข้าสู่ย่านเมืองเก่าเป็นประสบการณ์ที่ท่วมท้น รถมอเตอร์ไซค์ส่งเสียงแตร และพุ่งทะยานผ่านราวกับสายน้ำพ่อค้าแม่ค้าเร่ขายของใต้สายไฟฟ้าที่พันกันยุ่งเหยิง และกลิ่นหมูย่างถ่านที่ผสมผสานกับควันไอเสียที่อบอ้าว มองเผินๆฮานอยดูมีชีวิตชีวา แต่เบื้องหลังกลับเต็มไปด้วยแรงกดดันที่ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ด้วยประชากรกว่า 8.4 ล้านคน และรถจักรยานยนต์ที่จดทะเบียนกว่า 7.6 ล้านคัน หรือเกือบ 1 คนต่อหัว ฮานอยกำลังหายใจไม่ออก เพราะความสำเร็จของตัวเอง มลพิษทางอากาศมักสูงเกิน 150 AQI ทำให้เป็นหนึ่งในเมืองที่แย่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในฤดูหนาว ทั้งเมืองจะปกคลุมไปด้วยหมอกควันสีเทาขุ่นมัว ซึ่งกักเก็บทั้งความร้อนและความปวดหัวไว้ ไม่ใช่แค่อากาศเท่านั้นที่เป็นปัญหา เมืองนี้มักถูกน้ำท่วม เนื่องจากระบบระบายน้ำที่เสื่อมสภาพ และโครงสร้างพื้นฐานของเมืองที่กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็ว ก็เริ่มมีรอยร้าว ระบบขนส่งสาธารณะหายาก และทุกคนต้องแออัดยัดเยียดบนท้องถนนที่ติดขัดอยู่แล้ว ฉันจึงอยากถามว่า เมืองที่มีชีวิตชีวาเช่นนี้ จะสามารถดำรงอยู่ต่อไปได้หรือไม่ อะไรคือสิ่งที่น่าตกใจที่สุดเกี่ยวกับฮานอย การจราจร มลพิษ หรือจังหวะชีวิต บอกเล่าให้ฉันฟังในคอมเมนต์ อันดับที่ 2 เมืองกีเตกา เมืองหลวงของประเทศบุรุนดี เมืองที่ต้องเผชิญกับความยากจนขั้นรุนแรง ความไม่มั่นคงทางการเมือง และโครงสร้างพื้นฐานที่ทรุดโทรมในประเทศที่ประชากรมากกว่า 70%อาศัยอยู่ต่ำกว่าเส้นความยากจน คิตาเอกาคือเครื่องพิสูจน์ถึงการละเลยอย่างเป็นระบบ บ้านเรือนที่สร้างด้วยอิฐโคลนเต็มเมือง หลายแห่งไม่มีน้ำประปาหรือน้ำประปาใช้ ถนนมักไม่ได้ลาดยาง กลายเป็นโคลนในช่วงฤดูฝนทำให้การเดินทางแทบเป็นไปไม่ได้ ความไม่มั่นคงทางการเมืองก่อให้เกิดความกลัว ขณะที่การปราบปรามของรัฐบาล และเสรีภาพในการพูดที่จำกัดทำลายความหวัง บริการพื้นฐานเช่น การดูแลสุขภาพและการศึกษากำลังขาดแคลนอย่างรุนแรง โรงพยาบาลขาดแคลนยา และโรงเรียนขาดงบประมาณ ปัญหาการขาดแคลนอาหารรุนแรงทำให้ประชาชนจำนวนมากต้องพึ่งพาการเกษตร หรือการสนับสนุนเพื่อยังชีพ กระนั้นแม้จะเผชิญกับความยากลำบากเหล่านี้ ตลาดของคิตาเอกะก็ยังคงคึกคักด้วยกิจกรรม และผู้คนยังคงรักษาประเพณีของตนไว้อย่างเงียบสงบ คำถามคือ เมืองจะฟื้นขึ้นมาได้จริงหรือ ในเมื่อประเทศยังไม่ฟื้นขึ้นมา หากคุณเชื่อว่าคิตาเอกะสมควรได้รับโอกาสในการฟื้นฟู โปรดแสดงในคอมเมนต์ด้านล่าง อันดับที่ 3 ลอสแอนเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา ความฝันแบบอเมริกันที่กำลังพังทลาย จะเป็นอย่างไร หากเมืองที่เคยสัญญาไว้ทุกอย่าง กลับทำให้คุณไม่เหลืออะไรเลย ยินดีต้อนรับสู่ลอสแอนเจลิส พรมแดงส่องประกาย แต่ทางเท้ากลับแตกร้าว ตึกระฟ้าหรูหราทะยานฟ้า แต่เต็นท์กลับงอกงามดุจวัชพืชเบื้องล่าง ทุกคืนผู้คนกว่า 75,000 คน นอนค้างอยู่บนถนน ในเขตเทศมณฑลลอสแอนเจลิส ย่านสคิดโรว์ห่างออกไปเพียงไม่กี่ช่วงตึกจากโรงแรมระดับโลก แพร่ขยายไปทั่วเมือง ราวกับรูปปั้นมีชีวิต ที่พักชั่วคราว รถเข็นช้อปปิ้ง ชิ้นส่วนที่แตกหัก และความฝันที่พังทลาย การจราจรกลืนกินเวลาผู้ขับขี่ในลอสแอนเจลิสเสียเวลาไปกับการจราจรเกือบ 100 ชั่วโมงต่อปี ติดอยู่ในเมืองที่สร้างขึ้นสำหรับรถยนต์ ไม่ใช่ผู้คน แล้วก็ยังมีค่าเช่าห้องเล็กๆ ราคา 2,500 ดอลลาร์ต่อเดือน ในขณะเดียวกัน คนงานค่าแรงขั้นต่ำนอนในรถตู้ นักศึกษาเที่ยวเล่นไปรอบๆ บ้านเพื่อน และครอบครัวหลีกหนีลมทะเลทรายที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นโกลด์โคสต์หมอกควันยังคงปกคลุมอยู่ สัญลักษณ์ของเมืองที่กำลังหายใจไม่ออก ภายใต้มงกุฎสีเทาหนาทึบ เป็นพิษและเหนือกาลเวลา ลอสแอนเจลิสไม่ได้แค่พังทลายลง มันกำลังเปิดโปงความเท็จของความฝันแบบอเมริกัน ทองคำหนึ่งเหรียญ การถูกขับไล่หนึ่งครั้ง ลมหายใจหนึ่งครั้ง นี่คืออนาคตหรือคำเตือนที่เราไม่อาจรับรู้ได้อีกต่อไป อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกสะเทือนใจมากที่สุด คนไร้บ้าน หมอกควัน หรือความเงียบสงัดอันน่าขนลุก แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง อันดับที่ 4 มะนิลา เมืองหลวงของประเทศฟิลิปปินส์ บางเมืองเต็มไปด้วยพลัง บางเมืองเต็มไปด้วยความวุ่นวาย มะนิลาเมืองหลวงอันกว้างใหญ่ของฟิลิปปินส์เป็นเมืองแห่งความสุดโต่งที่ซึ่งวัฒนธรรมอันมีชีวิตชีวาผสานกับความวุ่นวายในเมืองใหญ่ ด้วยประชากรกว่า 14 ล้านคน เขตมหานครแห่งนี้เป็นหนึ่งในเขตที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในโลก การจราจรติดขัดอย่างหนักหน่วง และการเดินทางอาจใช้เวลานานหลายชั่วโมง สลัมอย่างทงโดเป็นที่อยู่อาศัยของผู้คนหลายล้านคน ครอบครัวอาศัยอยู่ในที่พักชั่วคราวที่ล้อมรอบด้วยท่อระบายน้ำและกองขยะ มลพิษทางอากาศมักสูงเกินระดับอันตราย และน้ำท่วมจากพายุไต้ฝุ่นทำให้เมืองกลายเป็นแม่น้ำ อาชญากรรมและความยากจนอยู่ร่วมกัน และการตั้งถิ่นฐานที่ไม่เป็นทางการ ก็ขาดแคลนบริการพื้นฐาน เช่นน้ำสะอาดและไฟฟ้าที่เสถียร แต่จิตวิญญาณของมะนิลายังคงอยู่ พ่อค้าแม่ค้าริมทาง รถจี๊ปสีสันสดใส และชุมชนที่เข้มแข็ง ช่วยให้เมืองนี้มีชีวิตชีวา คำถามคือ เมืองที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาแห่งนี้ จะอยู่รอดจากความวุ่นวายที่คุกคามจะกลืนกินเมืองนี้ได้หรือไม่ หากความยืดหยุ่นของมะนิลาเป็นแรงบันดาลใจให้คุณ แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง อันดับที่ 5 เฟอเรนตารี ประเทศโรมาเนีย เมืองใหญ่ทุกเมืองย่อมมีมุมมืด นี่คือด้านมืดของบูคาเรสต์ เฟอเรนตารีตั้งอยู่ทางตอนใต้สุดของเมืองหลวงโรมาเนีย เป็นย่านที่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่คนละโลกกับส่วนอื่น ๆ ของบูคาเรสต์ ขณะที่นักท่องเที่ยวถ่ายรูปถนนที่แปลกตาและโบสถ์เก่าแก่ เฟอเรนตารีกลับใช้ชีวิตอย่างเงียบเชียบ เป็นหนึ่งในย่านที่ยากจนและอันตรายที่สุดในสหภาพยุโรป อาคารหลายหลังทรุดโทรม บางหลังไม่มีน้ำประปา หรือระบบทำความร้อนแม้แต่ในฤดูหนาว ท้องถนนพันกันยุ่งเหยิงไปด้วยสายไฟฟ้าผิดกฎหมาย เสียงแตกพร่าเหมือนกล่องเปิด ผู้อยู่อาศัยมากกว่า 50%เป็นชาวโรมานีโรมาเนีย ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่มักถูกกีดกันในโรมาเนีย ความยากจน การว่างงาน และการถูกกีดกันแผ่ขยายไปทั่วพื้นที่ การใช้ยาเสพติดโดยเฉพาะเฮโรอีนแพร่หลาย อาคารอพาร์ตเมนต์บางแห่งถูกควบคุมโดยแก๊ง และหน่วยบริการฉุกเฉิน มักลังเลที่จะเข้าไปโดยไม่มีตำรวจคุ้มกัน การศึกษาเป็นเพียงความฝันอันไกลโพ้นของเด็กๆที่นี่ โรงเรียนขาดเงินทุนและถูกตีตราแม้กระทั่งจากภายนอกพื้นที่ เฟเรนทารีไม่ใช่แค่สถานที่แห่งความเฉยเมย แต่เป็นสถานที่ที่ถูกละทิ้งโดยสิ้นเชิงเพราะโอกาส ดังนั้นลองถามตัวเองดูสิว่า จะเป็นอย่างไรหากส่วนหนึ่งของใจกลางเมืองหลวงของยุโรป ถูกปฏิบัติราวกับเป็นมนุษย์ล่องหนโดยรัฐ ไม่ควรมองข้ามทุกมุมของยุโรป หากคุณเชื่อเช่นนั้น โปรดแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ด้านล่าง อันดับที่ 6 มุมไบ ประเทศอินเดีย ในมุมไบ เส้นขอบฟ้าแตะเมฆและสลัมก็เหมือนกัน มุมไบคือเมืองหลวงทางการเงินของอินเดีย บ้านเกิดของบอลลีวูด และเมืองแห่งชีวิตที่รุ่งเรืองจากความยากจนสู่ความร่ำรวย และความทะเยอทะยานอันไร้ขอบเขต แต่เพียงไม่กี่ก้าวจากตึกระฟ้า ก็คืออีกโลกหนึ่งที่สร้างขึ้นจากแผ่นโลหะและความยากลำบาก มหานครแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของประชากรมากกว่า 20 ล้านคน ซึ่งมากกว่า 9 ล้านคนอาศัยอยู่ในสลัม เมืองที่โด่งดังที่สุดคือดาราบี หนึ่งในเมืองที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ที่ซึ่งครอบครัวมักอาศัยอยู่ในห้องเดียวที่ไม่มีน้ำประปาใช้ ความแตกต่างที่น่าตกใจคือ ฝั่งหนึ่ง มหาเศรษฐีชาวอินเดียอาศัยอยู่ในคฤหาสน์ส่วนตัวสูง 27 ชั้น อีกด้านหนึ่ง เด็กๆต้องอาบน้ำในแม่น้ำที่ปนเปื้อนมลพิษ และผู้คนต้องต่อคิวยาวเป็นชั่วโมง เพื่อใช้ห้องน้ำสาธารณะ การจราจรติดขัด มลพิษทางอากาศสูงเกินมาตรฐานความปลอดภัยอยู่เสมอ และเมืองนี้มักถูกน้ำท่วมในช่วงฤดูฝน อย่างไรก็ตาม มุมไบยังคงยืนหยัด สร้าง ต่อสู้ และฝันให้ไกล เมืองที่สร้างขึ้นจากความทะเยอทะยาน จะแบกรับภาระของความเหลื่อมล้ำได้หรือไม่ หากคุณเคยสัมผัสด้วยตนเองว่า ความงามและความทุกข์อยู่ร่วมกันได้อย่างไร โปรดแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ด้านล่าง อันดับที่ 7 อันตานานาริโว นี่คือเมืองหลวงของประเทศมาดากัสการ์ เมืองบางเมืองเติบโตไปสู่อนาคต ในขณะที่บางเมืองจมดิ่งลงสู่อดีต ยินดีต้อนรับสู่อันตานานาริโว เมืองหลวงของมาดากัสการ์ เมืองนี้ตั้งอยู่บนเนินเขาสูงชัน และรายล้อมด้วยทุ่งนา เปรียบเสมือนดินแดนที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง พระราชวังยุคอาณานิคม ตั้งตระหง่านอยู่เหนือถนนที่ทรุดโทรม และผ้าหลากสีสันแขวนอยู่เคียงข้างกองขยะกองมหึมา แต่เบื้องหลังสีสันอันสดใสนี้กลับซ่อนความจริงอันโหดร้ายไว้ ประชากรเกือบ 60%มีชีวิตอยู่ต่ำกว่าเส้นความยากจน ในพื้นที่ยากจนที่สุด ครอบครัวมีรายได้น้อยกว่า 1.90 ดอลลาร์ต่อวัน โรคติดต่อทางน้ำอย่างอหิวาตโรค และไทฟอยด์เป็นภัยคุกคามที่คุกคามอย่างต่อเนื่อง ระบบขนส่งสาธารณะไร้ระเบียบ ถนนหนทางแตกร้าวจนไม่อาจซ่อมแซมได้ และการทุจริตคอร์รัปชันกัดกินงบประมาณที่ควรนำไปใช้ในโรงเรียนและโรงพยาบาล กระนั้นผู้คนที่นี่ก็ยังคงอดทนและยิ้มแย้มแจ่มใส ใช้ชีวิตด้วยความหวังว่าสักวันหนึ่ง เมืองหลวงแห่งนี้จะผุดขึ้นมาจากโคลน คำถามก็คือ เมืองหนึ่งจะอยู่รอดได้นานแค่ไหน หากจมอยู่กับความเฉยเมยของตัวเอง หากคุณคิดว่าอันตานานาริโวสมควรได้รับมากกว่าการอยู่รอด ลองแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ด้านล่าง อันดับที่ 8 จาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซีย เมืองบางเมืองลอยฟ้า ขณะที่บางเมืองจมลงสู่ก้นทะเล จาการ์ตา เมืองหลวงอันยิ่งใหญ่ของอินโดนีเซีย เปรียบเสมือนเมืองที่ตั้งอยู่บนขอบหน้าผา จาการ์ตา ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของประชากรมากกว่า 10 ล้านคน กำลังจมลงในอัตราที่อันตราย เนื่องจากการใช้น้ำใต้ดินมากเกินไป บางพื้นที่จมลงมากถึง 25 เซนติเมตรต่อปี น้ำท่วมเป็นภัยคุกคามอย่างต่อเนื่อง เนื่องจาก 40%ของเมืองอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล ในช่วงมรสุม ถนนจะกลายเป็นคลอง และระบบระบายน้ำที่ไม่ดี ยิ่งทำให้ความวุ่นวายทวีความรุนแรงขึ้น มลพิษทางอากาศสร้างปัญหาให้กับผู้อยู่อาศัย โดยดัชนีคุณภาพอากาศ AQI มักอยู่ในระดับที่แย่ที่สุดในโลก การจราจรติดขัดอย่างต่อเนื่อง และผู้คนต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงในแต่ละวันบนถนนที่คับคั่ง สลัมกระจายตัวอยู่ติดกับอาคารสลัม และปัญหาสุขาภิบาลก็รุมเร้าพื้นที่รายได้น้อย แม้ว่ารัฐบาลมีแผนย้ายเมืองหลวง แต่จาการ์ตาก็ยังคงเป็นศูนย์กลางทางการค้าและวัฒนธรรมที่วุ่นวาย เป็นเมืองที่มีความยืดหยุ่นในการต่อสู้กับความจริงที่กำลังจมลง คำถามคือ เมืองนี้สามารถต่อสู้กับมหาสมุทร หมอกควันและตัวมันเองได้ในเวลาเดียวกันหรือไม่ หากถนนที่จมลงของจาการ์ตาน่าตกใจที่สุด โปรดเขียนความคิดเห็นในช่องแสดงความคิดเห็น อันดับที่ 9 ซาบาลีน ในกรุงไคโรประเทศอียิปต์ เมืองบางเมืองสร้างด้วยหิน บางเมืองสร้างด้วยขยะ เพียงไม่กี่ไมล์จากพีระมิดอันโด่งดังของไคโร มีสถานที่ที่นักท่องเที่ยวน้อยคนนักที่จะไปเยือน นั่นคือซาบาลีน หรือเมืองขยะ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของผู้คนมากกว่า 60,000 คน ซึ่งส่วนใหญ่ประกอบอาชีพรับจ้าง คัดแยกและรีไซเคิลขยะในเมืองหลวงของอียิปต์ ทุกวันพวกเขาเก็บขยะมากถึง 14,000 ตันด้วยมือเปล่า ถนนหนทางในซาบาลีนเต็มไปด้วยพลาสติก โลหะ และเศษอาหารที่เน่าเสีย อากาศอบอ้าวด้วยควันจากการเผาขยะ ครอบครัวต่างๆ รวมถึงเด็กๆ อาศัยและทำงานในบ้านที่รายล้อมไปด้วยกองขยะ แทบไม่มีสุขอนามัยที่ดี และโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ โดยเฉพาะโรคทางเดินหายใจ และโรคผิวหนังมักเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ถึงกระนั้นซาบาลีนก็มีอัตราการรีไซเคิลที่สูงที่สุดในโลกถึง 80% ซึ่งสูงกว่าเมืองส่วนใหญ่ในตะวันตกอย่างมาก แต่การทำงานนี้เป็นงานที่ไม่เป็นทางการ ไม่ได้รับการคุ้มครอง และถูกตีตราอย่างมาก หลายภาคส่วนของสังคมมองว่า ผู้อยู่อาศัยเป็นบุคคลที่ถูกแตะต้องไม่ได้ แม้ว่าพวกเขาจะกำลังทำความสะอาดสังคมอยู่ก็ตาม ผมจึงอยากถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อชุมชนหนึ่งกลายเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น และมีความสำคัญในเวลาเดียวกัน หากคุณคิดว่าโลกเป็นหนี้มากกว่าความเงียบงันของซาบาลีน ลองแสดงความคิดเห็นของคุณ อันดับที่ 10 คาบูล เมืองหลวงประเทศอัฟกานิสถาน เมืองหลวงบางแห่งนำพาประเทศไปข้างหน้า แต่คาบูยังคงต่อสู้เพื่อยึดครองกว่า 40 ปีที่กรุงคาบูเป็นศูนย์กลางของสงคราม การเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง การระเบิดและการทรยศหักหลังนับไม่ถ้วน ครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมที่มีชีวิตชีวาของเอเชียกลาง แต่ปัจจุบันกลับเต็มไปด้วยบาดแผลทางร่างกาย อารมณ์ และจิตวิญญาณ นับตั้งแต่กลุ่มตาลิบันเข้ายึดอำนาจในปี 2021 ชีวิตในกรุงคาบูรู้สึกเหมือนเดินบนเชือก สตรีและเด็กหญิงถูกห้ามเข้าโรงเรียนและวิทยาลัย และนักข่าวถูกปิดปากเงียบ ความหวังริบหรี่ราวกับกระแสไฟฟ้าอ่อนๆ เมืองนี้ไม่เคยหลับไหล แต่กลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัว บิงโกนั้นจริงจัง ประชากรชาวอัฟกานิสถานเกือบ 90%อาศัยอยู่ใต้เส้นความยากจน และในกรุงคาบู บางครั้งครอบครัวต้องขายทรัพย์สิน แม้กระทั่งอวัยวะ เพื่อซื้ออาหาร เหตุระเบิดฆ่าตัวตายไม่ได้ถูกนำเสนอในสื่ออีกต่อไป เกิดขึ้นอย่างเงียบๆ ห่างไกลจากกล้องนานาชาติ บริการสาธารณะอยู่ในสภาพระส่ำระสาย ถนนหนทางเต็มไปด้วยหลุมบ่อ ระบบยุติธรรมไม่มั่นคง และอัตราการว่างงานพุ่งสูงลิ่ว ท่ามกลางความหวาดกลัว ความสูญเสีย และความเงียบงันทั้งหมดนี้ คาบูยังคงดำรงอยู่ เสียงหัวเราะยังคงก้องกังวานไปทั่วตรอกซอกซอย เด็กๆเล่นสนุก และพ่อค้าแม่ค้ายังคงดำเนินชีวิตต่อไป มีการต่อต้านเกิดขึ้นที่นี่ไม่จำเป็นต้องเป็นอาวุธ แต่เป็นการเอาตัวรอดเสียเอง เมืองจะถูกสร้างขึ้นใหม่ได้อย่างไรในที่ที่แม้แต่ความฝันก็ยังอันตราย หากคุณเชื่อว่าเรื่องราวของคาบูต้องถูกมองเห็นและบอกเล่า อย่าลืมแสดงความคิดเห็น เมืองใดที่น่าตกใจที่สุด บอกเราในช่องแสดงความคิดเห็น และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และเปิดการแจ้งเตือน อย่าพลาดการเดินทางที่จะพาคุณไปสัมผัสเบื้องหลัง นี่คือฟีนิกซ์ที่ซึ่งความจริงอันโหดร้ายที่สุด ถูกเปิดเผยในสถานที่ที่น่าจดจำที่สุดในโลก กดติดตามช่องของเรา ซึ่งเราจะค้นพบเรื่องราวแบบนี้อีกมากมาย สมัครสมาชิกและมาร่วมกันขุดคุ้ยด้วยกัน แล้วพบกันใหม่บนเส้นทางต่อไป